เย้ไอศครีม นี่มันอร่อยที่สุดเลย โอ้โอ้เธอไม่มีเงินเลยอ่ะ แล้วเธอจะจ่ายเงินค่าไอศครีมให้สโนไวท์ได้ยังไงล่ะ ฉันไม่คิดว่าสโนไวท์จะสนใจแลกเปลี่ยนกับไม้กายสิทธิ์ของเธอหรอกนะ ว้าว เธอเปลี่ยนมันเป็นทองคำได้ หินสีทองแวววาวเงาวับเลยอ่ะ โอ้ไม่ อลิสขโมยไม้กายสิทธิ์ของเธอไปแล้ว ว้าว คัพเค้กพวกนี้น่ากินจังเลย แต่มันไม่ใช่ของเธอนะ อลิส โอ้ไม่ อลิส ตอนนี้เตาอบกลายเป็นทองไปแล้ว มันก็ใช้ไม่ได้แล้วอะสิ อย่ายุ่งกับตู้เย็นนะ อย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะสิ อลิส เธอกำลังพังห้องครัวนะ เธอเสกทุกอย่างให้กลายเป็นทองคำหมดเลยอะ อย่ายุ่งกับคัพเค้ก ถ้าเธอเสกมันให้กลายเป็นทอง พวกเราก็อดกินพอดี โอ้ไม่ เธอเสกพวกเขาให้กลายเป็นทองหมดเลย เธอจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงอลิส ลองวิธีอื่นก่อนน่าจะปลอดภัยกว่านะ อลิซ หยุดแกว่งไม้กายสิทธิ์ไปทั่วได้แล้ว โอ้โออะไรอีกล่ะเนี่ย ในที่สุด ราชินีหิมะก็มาช่วยแก้สถานการณ์แล้ว ได้เวลาทำให้ทุกอย่างกลับไปเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิม เธอแก้สถานการณ์ได้เยี่ยมเลยราชินีหิมะ แล้วทุกอย่างก็กลับสู่ปกติอีกครั้ง เดี๋ยวก่อน เธอไปเอาคัพเค้กมากมายขนาดนี้มาจากไหนน่ะ ฉันมั่นใจว่าคราวหน้าเธอจะไม่เล่นของที่ไม่ใช่ของเธออีกนะ มองหาขนมอยู่เหรออลิส โอ้ มันว่างเหมือนท้องเธอเลย ลองช่วยสโนไวท์ทำพิซซ่าไหมล่ะ พวกเธอจะได้ทำอาหารอร่อยๆด้วยกันไงล่ะ สาวๆ หยุดเถียงกัน มีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ พวกเธอจะทำพิซซ่าของตัวเอง นี่คือการแข่งขันทำพิซซ่า เตรียมตัว ระวัง ไป มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ไม่มีปัญหา อะไรสำคัญในการทำพิซซ่า ซอสสีแดง อืม ได้เวลาของชีส อุ๊ปส์ ชีสแผ่นนี้มันแตกอะ เดี๋ยวก่อน สโนไวท์ อลิสอยากได้ชิ้นนี้อะ เมียว ขั้นตอนต่อไปคืออะไร สโนไวท์ ผักน่ากินจังเลย หรืออะไรก็ตามที่เธออยากใส่ลงไป ดูดีมากๆ สโนไวท์ สร้างสรรค์สุดๆเลยอลิส และสาวๆ ตอนนี้ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าทั้งสองชิ้นดูน่าอร่อยมาก พวกมันบอกว่ากินฉันเถอะ อลิส อยากลองชิมพิซซ่าของสโนไวท์มา อร่อยจัง เอาน่า สโนไวท์ ชิมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ชอบไหม เห็นมาสโนไวท์ในที่สุดเธอก็ชอบความสร้างสรรค์ของอลิซ เจ้าหญิงเงือกน้อย วันนี้มันช่างร้อนมากๆ โอ้ ดูนั่น เครื่องกดน้ำดื่มอัตโนมัติ เธอโชคดีมาก คอโร เร็วๆสิ คอโรหิวน้ำมากเลยนะ โอ้ไม่ เครื่องกินเหรียญไปแล้ว นั่นมันไม่ได้ผล คอโร ไม่ คอโร อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวมือเข้าไปติดนะ เออโอ ว้าวเธอโอเคไหม คอโร แน่ล่ะ ตู้กดน้ำใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เสียบปลั๊ก มากดน้ำเย็นๆดื่มกัน อย่าบอกนะว่าเธอไม่มีเหรียญแล้วอ่ะ คอโร เธอต้องไปหาเหรียญ วิ่งออกกำลังกายดีสุดๆ ใช่ไหมซินเดอเรลล่า ไอเดียเจ๋ง การดื่มน้ำหลังออกกำลังกายสำคัญมากๆเลย ว้าว เธอดื่มไปกี่ขวดแล้วนะ อีกขวดซินเดอเรลล่า เธอมีเหรียญเยอะมาก เย้ เร็ว ไปที่ตู้กดน้ำเลย โอ้ไม่ ไม่มีน้ำเหลือเลย ได้ไงอะ เธอไม่ควรจะดื่มน้ำเกลี้ยงตู้นะซินเดอเรลล่า ตอนนี้ไม่มีน้ำให้คอรัลดื่มเลย เธอหิวน้ำสุดๆ นี่ขวดสุดท้าย เธอเก็บไว้เผื่อดื่มทีหลังใช่ไหมซินเดอเรลล่า ว้าว ขอบคุณนะซินเดอเรลล่า เบล บีสกำลังระบายสีไข่อีสเตอร์กันอยู่เหรอ ดูน่าสนุกจังเลย วาดเป็นรูปตัวเอง สวยมากเลยเบล บีสไข่พวกนี้เอาไว้สำหรับระบายสี ไม่ใช่สำหรับเล่นนะ เบลเลยต้องไปเปลี่ยนชุดเลยทีเนี้ย เธอต้องระวังมากกว่านี้นะบีส ถ้าเป็นฉัน ฉันจะไม่ยุ่งกับไข่ของเบลนะ ทำไมเธอไม่ลองระบายสีไข่เองล่ะบีส เฮ้ย ฉันบอกให้ระบายสี ไม่ใช่เอาไปเล่น เธอจะทำไข่แตกหมดนะ โอ้โอ บีสเหลือไข่แค่หนึ่งสองฟองเอง ระวังนะ ไอเดียดีบีส ถ้าเธอวางไข่ไว้บนหมอนแล้วก็ ไข่จะไม่เป็นอะไรแน่ๆ อะไรน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะเบล ไข่ของเธอปลอดภัยดี โอ้โอ เบล บีสไม่ได้ตั้งใจทำไข่แตกนะ เธออยากระบายสีบนไข่ใช่ไหมบีส ไข่อีสเตอร์พวกนี้สวยสุดๆไปเลย แล้วก็อร่อยด้วยใช่ไหมเบล อดใจไม่ไหวเลยใช่ไหม เพราะจริงๆแล้วมันก็คือไข่รสช็อกโกแลต